ส่วนเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนภาคส่วนต่างๆนะคะก็ต้องบอกว่านอกจากภาคประชาชนที่เข้าไปช่วยเหลือกันแล้วเนี่ยก็ยังมีหน่วยงานต่างๆอย่างล่าสุดค่ะคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเองเขาก็มีการแบ่งปันน้ำใจแจกถุงยังชีพผ่านกิจกรรมจัดเรือปันสุขณทุ่งพญาไทแจกจ่ายให้กับชาวชุมชนซอยสวนเงินแขวงทุ่งพญาไทที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ covid-19 ค่ะโดยเรือปันสุขเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดเล็กของมหาวิทยาลัยนะคะที่ใช้ทำประโยชน์ต่อสังคมอย่างการเก็บขยะตามคูคลองก็นำมาดัดแปลงบรรทุกถุงยังชีพออกไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ covid-19 ในระยะแรกเนี่ยเริ่มทำในชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงมหาวิทยาลัยมหิดลก่อนซึ่งจะเป็นพื้นที่ของวิทยาเขตศาลายาจากนั้นก็ขยายเข้ามาให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อด้วย ส่วนการที่เขาใช้เรือมาเป็นสัญลักษณ์ค่ะสำหรับการแจกจ่ายสิ่งของให้กับประชาชนทั้งทางบกและทางน้ำนั่นก็คือต้องการสื่อความหมายนะคะว่าจะเป็นหนึ่งหน่วยงานที่สะเทินทุกข์และสะเทินสุขร่วมกับชาวบ้านและแบ่งปันเรื่องของน้ำใจรวมถึงจะไม่ทิ้งกันในภาวะที่ทุกคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
จะเห็นว่า มีโครงการตู้ปันสุขเกิดขึ้นมากมายนะซึ่งผมว่าอันนี้สะท้อนเรื่องน้ำใจของสังคมนะครับทีนี้เหตุที่เราจะต้องใช้เรือเนี่ยก็เพราะว่ามี 2-3 เหตุผลนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือว่าที่ที่เราอยู่ที่วิทยาเขตใหญ่คือศาลายาเนี่ยรอบๆก็เป็นชุมชนคลองนะครับการใช้เรือและรถที่สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยก็เราเรียกว่าจะสะเทินทุกข์สะเทินสุขให้กับสังคมได้นะครับก็ในด้านที่เราต้องบรรเทาความเดือดร้อนเท่าที่เราช่วยได้นะครับก็เอาทรัพยากรเรามี concept ว่า ใครมีปันให้ใครหิวแบ่งไปก็คนที่อิ่มหรือพอมีพอกินก็มาช่วยคนที่อาจจะตกงานหรือเดือดร้อนในช่วงนี้ก็จึงเป็นที่มาของโครงการนี้นะครับโดย
ส่วนเรื่องของเงินงบประมาณที่เขานำมาจะซื้อสิ่งของแล้วก็มาบรรจุลงในถุงยังชีพเนี่ยนะคะเขาเป็นการรวบรวมมาจากการรับบริจาคจากบุคลากรแล้วก็งบประมาณจากมหาวิทยาลัยมหิดลและในอนาคตก็มีแนวคิดที่จะใช้โครงการเรือปันสุขต่อยอดไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในปัญหาต่างๆด้วยนะคะหากคุณผู้ชมติดตามแล้วสนใจที่จะร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ยังสามารถร่วมกันได้นะคะโดยติดต่อได้ทางคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ